ทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเดินไปบนทางเดินที่มีระดับความสูงเหนือยอดไม้ ที่นี่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทยของเรานี่เองครับ Queen Sirikit Botanic Garden แม่ริมเชียงใหม่ไทยแลนด์ ให้สังเกตดูบริเวณโดยรอบของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินสะพานที่อยู่ข้างล่างกันครับ
อย่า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 
กิ้งก่าบินว่ะ อุ้ยที่นี่มีกิ้งก่าบินด้วยนะน้องดู
กิ้งก่าบินว่ะ เจอแต่กิ้งก่าบิน
เดินเล่นตรงนี้ก่อน
อุ้ยที่นี่มีกิ้งก่าบินด้วยนะน้องดู
กิ้งก่าบินว่ะ เจอแต่กิ้งก่าบิน
เดินเล่นตรงนี้ก่อน
ป้ายกิ้งก่าบิน ไม่จะกลัวเลยไม่จะสูง
สะพานชมเรือนยอดไม้แห่งนี้น่าจะเป็นจุดแวะชมแห่งแรกนะครับ ในสวนแห่งนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้สังเกตเห็นสภาพของป่า และระบบนิเวศโดยรวม ซึ่งจะมีจุดให้สังเกต เช่น จุดที่มีกิ้งก่าบินนะครับ แล้วก็มีรังมดไว้ให้เด็กๆได้สังเกตนะครับ แต่ละจุดก็จะมีแนวสังเกตที่แตกต่างกันไปนะครับ
แต่ว่าไม่ดูป้ายนะกิ้งก่าบิน
เมื่อมองไปด้านล่างก็จะมีสภาพที่แตกต่างกันไป เช่น ดงกล้วยป่านะครับ แล้วก็ยอดไม้ชนิดต่างๆนะครับ เช่นยอดไผ่นะครับ ซึ่งก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้สังเกตนะครับ ซึ่งคิดว่าควรจะมีเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ1ชั่วโมงนะครับ ถ้าจะสังเกตให้ดีนะครับ ก็เดินกันสบายสบายนะ ถ้าคนที่กลัวความสูงก็มี KLEDLUB อยู่นิดนึง เราอย่ามองไปข้างล่างนะ ถ้ามองไปข้างล่างมันก็จะเห็นความสูงใช่ไหม ในคลิปนี้จะเห็นว่ามีคนที่กลัวความสูงเนี่ย เขาเรียกโรคกลัวความสูงเนี่ย เขาก็จะ เกาะด้านข้างค่อยๆเดินไปนะ ก็เป็นการฝึกให้เราชินกับความสูงอย่างหนึ่งนะ
ข้างหน้า
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นยอดของไผ่ไร่นะซึ่งคนนิยมกิน
ข้างหน้าได้คิดว่าน่าจะเป็นกระจก ทำไมมันไม่เหมือนกระจกเลยอ่ะมันเป็นลายมากกว่า
หน่อไผ่ชนิดนี้มากนะ ในตลาดจะเห็นขายกันเยอะนะ
ทำไมมันไม่เป็นสะพานกระจกนี่ไม่ใช่กระจกนะ ชิวๆ นี่คือทางที่จะไปนะ เนี่ย โอ้ยอยู่กับพ่อปลอดภัย
เดินมาข้างในสุดก็จะเป็นจุดที่สำหรับถ่ายภาพนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแนวภูเขาที่สวยนะครับ คนก็นิยมกันมาถ่ายรูปกันบริเวณนี้นะครับ
กลัวหาสัน
อยากกินสิ เอาคุณแม่ไม่ไปด้วย หนึ่งสอง น่ารัก น่ากลัว
ก็ส่วนมากคนก็ไม่ได้สังเกตสภาพ ภายนอกเท่าไหร่นะครับ ว่ามีสัตว์มีแมลงอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปเอาวิวสวยๆมากกว่าครับ มุมนี้สวยจริงๆนะ ก็ ภูเขาแต่ละลูกเขาก็จะมีจุดชมวิวให้นะครับ แล้วก็จะมีป้ายที่อธิบาย ว่าภูเขาลูกนี้ชื่ออะไรนะ
098
เฮ้ยอ๋อตรงนี้มันชัน
65
พี่กิตไหวปะน่ะ
3
ไม่ไหวไปลองล่างแล้ว งงว่ะทางต้องเดินกลับมาเนี่ย ฮะ
มุมนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นยอดของแนวกล้วยป่านะครับ ด้านบนก็จะเป็นแนวไผ่ที่มีระดับความสูงขึ้นไปนะ ปกติเราจะเดินป่าเราจะเดินแต่ด้านล่างนะ แต่ตอนนี้เรามาเที่ยวป่าแล้วก็ เที่ยวห้วยนะครับ แต่เราอยู่ข้างบนเรือนยอดไม้นะครับ ก็ได้อารมณ์แปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะ คือจุดประสงค์ก็คือมาเที่ยวแล้วก็มองบนยอดไม้นะ ไม่ได้เดินบนกระจกนะฮะ หรือว่าสะพานที่เป็นกระจกดังที่เข้าใจหรือว่าทุกคนคาดหวังกันนะฮะ
ช่วงนี้ไม้นี่มันหลก
ก็คอนเซปต์ของ สะพานชมเรือนยอดไม้แห่งนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ศึกษาระบบนิเวศของป่าที่อยู่ด้านบนเหนือเรือนยอดไม้นะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับ ระบบนิเวศของป่าก็เริ่มจะฟื้นฟูนะครับ ช่วงนี้เดินทางไปไหนผมคิดว่ามันอันตรายนะครับ เพราะว่าส่วนมากไปต่างประเทศก็ต้องขึ้นเครื่องบินใช่ไหมก็ ทำคลิปแถวบ้านนะครับ แถวเมืองไทยแถวเชียงใหม่นะ ถ้าหมดฝนเมื่อไหร่ผมก็จะไปต่างประเทศนะครับ จะไปประเทศที่มีทะเลทรายแล้วก็ ประเทศที่มีชายแดนติดกับจีนแล้วก็รัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คลิปนี้ก็มาเที่ยวแล้วก็ดูภาพของธรรมชาติของเมืองไทยบ้านเราไปก่อนนะครับ ช่วงหน้าฝนธรรมชาติของป่าก็สวยงามและน่าเที่ยวมากนะครับ ก็มาเชียงใหม่ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ก็อยู่ที่แม่ริมนะ <laughs> ต้องดูข้อมูลให้ดีอยู่ใน Google นะครับ เพราะว่าผมขนาดอยู่เชียงใหม่ยังหลงคิดว่าไปที่ดอยสุเทพนะพอไปถึงดอยสุเทพแล้วอ้าวไม่ใช่ต้องย้อนมาที่นี่อีกทีนะแต่ละจุดที่นี่ก็จะมี มุมที่ให้ดูว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ อยู่บนสะพานแห่งนี้เราสามารถที่จะศึกษาได้จากป้ายที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ สำหรับสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ก็จะพาท่านผู้ชมให้เที่ยวอีก 3-4 คลิปนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็อยู่ที่บ้านแล้วคอยติดตามดูนะครับ ติดตามช่อง KLEDLUB ก็จะพาท่านผู้ชมเที่ยวให้ทั่วนะครับอดใจรออยู่ที่บ้านนะสิ่งดีๆมีแน่นะครับ ในสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะครับ
มันไม่เป็นสะพานกระจกไม่ใช่กระจก ชิวๆ
ชีวิตคือการเรียนรู้นะ ผมอายุจะ 60 ปีนี้นะ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง KLEDLUB ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามกันมา 800 จะ 900 คนแล้วนะ ก็ผมสัญญาว่าจะพาท่านผู้ชมเรียนรู้เรื่องของชีวิตในเรื่องที่มันดีนะ เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะ ผมจะเที่ยวแล้วก็นำความรู้ทั่วโลก มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและเรียนรู้กันถึงที่บ้านนะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ